วัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพูดเรื่อง ทองคำนะครับที่มีอยู่ในองค์พระ หลวงพ่อเดิม พระปิดตา พระ หลวงพ่อคล้ายนะครับ จากการที่ผมได้ไปร้านทองไปยิงทองมานะครับซึ่งไม่ใช่พิมพ์เอ้ยซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่องค์นี้นะครับ องค์ที่ผมทำการล้างนะครับ เนาะ ซึ่งก็ ไม่ ไม่พบเปอร์เซ็นต์ทองคำนะครับ น้อยมากครับ ส่วน บางท่านที่ไป เช็คมานะครับมีนะครับทองคำนะครับ ตามความคิดของผมแล้วผมว่านะครับ พระ ที่หล่อขึ้นมาเนี่ย จำนวนหลายพันองค์เนี่ย ซึ่งไม่ได้มีทองคำทุกองค์นะครับ จะมีเป็นบาง องค์เท่านั้น จะมีเป็นบาง เบ้า ที่เทเท่านั้นนะครับ ตามความคิดของผมนะครับ ส่วนเบ้าที่ไม่ได้ ผสมเนื้อทองคำเข้าไป ในการเทหล่อ หลวงพ่อ ก็จะไม่มีทองคำนะครับ จะมีเฉพาะเบ้า ที่ มีการ บริจาคทองคำ ร่วม ใส่ในองค์พระ เท่านั้น ซึ่งก็แล้วแต่ผู้ที่โชคดีไปก็จะได้ หลวงพ่อที่มี เนื้อทองคำผสม แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ครับผสมมากผสมน้อยแต่ละเบ้า จำนวนทองคำที่ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค เพราะฉะนั้นจะไม่มีทองคำ ทุกองค์นะครับ จะมีเป็นบางองค์เท่านั้น ซึ่งองค์ที่ผม ทำการล้าง แล้วนำไป หาแร่กระแสหาแร่ทองคำ ก็ไม่พบนะครับ พบแต่แร่ธาตุตัวอื่นนะครับ เช่น เงิน ทองแดง สังกะสี ปรอท ตะกั่ว เงินนี่จำนวนน้อยนะครับ ที่ เขายิงค่าแร่ธาตุออกมาที่มากที่สุดก็คือทองแดง แล้วก็สังกะสีนะครับ ซึ่งธาตุแร่ธาตุสอง สองตัวนี้เมื่อผสมกันแล้วก็จะได้เนื้อทองเหลืองนะครับ ส่วนผสมอื่นๆก็จะ มี บ้างครับ เช่นตะกั่ว ปรอท แล้วก็เนื้อเงิน ส่วนทองแดงจะ เอ้ยไม่ใช่ครับ โทษทีครับ ทองคำ องค์ที่ผมเอาไปตรวจนี่ ไม่มีนะครับ แต่ว่า มีแร่อีก ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ร้านทองตรวจไม่ได้ครับ ต้องใช้ เครื่องตรวจโลหะนะครับ นั่นก็คือเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กน้ำพีนะครับ หลวงพ่อทุกองค์จะจะ เหล็กดูดจะดูดได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ดูดติดขนาดนั้นนะครับ ดูด แผ่วๆนะครับ ไม่ได้ดูดติดหนึบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะดูให้ดูแล้วกันนะครับ นี่คือแม่เหล็ก กำลังสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดหลวงพ่อให้ดูนะครับ ซึ่งท่านก็ ติดนะครับ เอาด้านหลังแล้วกันครับ ท่านไม่ใช่จะถูกดูดแบบ ติดแน่นขนาดนั้นนะครับ ท่านจะแผ่วๆนะครับ ท่านจะถูกดูดแบบแผ่วๆนะครับ ท่านจะไม่ได้ไม่ได้ได้ดูดแน่นขนาดนั้นนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับนะครับ ไม่ได้แรงนะครับ แสดงว่าท่านมีส่วนผสมของเหล็กด้วยนะครับ ตามที่มีคนเขาส่องดูเนื้อแล้ว จะเป็น แร่เหล็กน้ำพีนะครับ เพราะสีจะเป็นสีรุ้งๆนะครับ ดังนั้น หลวงพ่อจึงเป็น สูตรเนื้อสำริดนะครับ มีทั้ง แร่เหล็ก ทองแดง สังกะสี ปลอด ตะกั่ว เงิน ทองคำ นี่ก็เจ็ดชนิดครับนะครับ แสดงให้เห็นถึงว่ายุค เป็นเนื้อโบราณนะครับ ยุค ยุคเก่านะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า แร่ทองคำเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันแล้วแต่เบ้าบางช่อครับ เป็นการหล่อบางเบ้าบาง บางช่อเท่านั้นนะครับ ที่จะมีการเอาทองคำ ร่วม ลงไป ละลาย ไปหลอมละลายนะครับ เพราะนั้นผู้ใดที่โชคดีก็จะได้องค์ที่มีทองคำติดไปด้วยนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ แล้วแต่นะครับ บางองค์ก็มีจำนวน ค่าทองคำสูงนะครับ ตัวเลขก็จะบอกมานะครับ อย่างนั้นหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ศูนย์จุด ห้า หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ บางองค์นี่ก็ มีถึงห้าเลยนะครับ เลขเดี่ยวเลขห้า บางองค์ก็สามก็สองก็หนึ่งนะครับ องค์ไหนที่แบบ ท้ายๆ เทไป ช่วงแบบ น้ำโลหะที่หลอมลงไปช่วงท้ายๆนะครับ นั่นแหละครับทองคำจะเยอะ เบ้าที่แบบ เทแบบท้ายๆครับ องค์นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าทองท่านจะเยอะหรือเปล่า จะมีทองคำหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องเอาไปยิงค่าทองคำมาที่ร้านทอง ก็จะได้รู้นะครับ องค์นี้ท่านก็หล่อแบบ นี่ครับ ไม่เต็มองค์นะครับ ก็มีตำหนิอยู่บ้างนะครับ เพราะงั้นก็ยืนยันได้นะครับว่า ทองคำ มีไม่ทุกองค์นะครับ มีเป็นบางองค์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็กระจ่างกันไปนะครับเรื่องทองคำ จะไม่มี ทุกองค์นะครับ บางองค์ก็ไม่มีนะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ